ทุกคนครับในวันนี้พี่ Mhee Solarcell จะมาแจ้งข่าวดีครับในตอนนี้คอร์สเรียนอบรมแอร์โซล่าเซลล์รอบประจำเดือนพฤษภาคมเปิดรับสมัครเรียนแล้วนะครับโดยเปิดสอนนะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับเรียนที่ศูนย์อบรมโซล่าเซลล์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับโดยคอร์สเรียนคอร์สนี้นะครับสอนทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัตินะครับสอนแบบจับมือทำสองวันเต็มๆนะครับโดยทีมงานวิศวกรผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบงานโซลาร์เซลล์จากบริษัท พี อี เอ Encom Smart Solution บริษัทในเครือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเรียนจบแล้วนะทุกคนจะได้รับใบประกาศนียบัตรนะครับสามารถนำไปประกอบอาชีพช่างโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับหรืออยากจะเปิดร้านจำหน่ายแอร์โซลาร์เซลล์หรือร้านจำหน่ายโซลาร์เซลล์ก็ได้เช่นเดียวกันครับซึ่งทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในตอนนี้แอร์โซลาร์เซลล์หรือว่าแอร์พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยขายดีมากครับไม่ว่าจะเป็นแอร์โซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งตามบ้านตามออฟฟิศทั่วๆไปรวมทั้งแอร์โซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งบนอาคารเรียนอาคารของโรงงานอุตสาหกรรมทุกคนดูที่พี่หมียืนอยู่นี่สิครับแผงโซลาร์เซลล์เป็นร้อยร้อยแผงแล้วก็แอร์โซลาร์เซลล์ร่วมร้อยตัวนะที่ติดตั้งบนอาคารสามารถประหยัดค่าไฟนะครับได้หลักล้านบาทต่อปีจะเห็นได้ว่านะครับนี่คือโอกาสที่จะทำให้ผู้เข้าฝึกอบรมนะครับมีรายได้ซึ่งในวงการโซลาร์เซลล์ตอนนี้นะมีผู้สนใจอยากจะสั่งซื้อแอร์โซลาร์เซลล์เป็นจำนวนมากครับแต่ว่าผู้ขายและก็ผู้ติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์เนี่ยมีอยู่จำนวนจำกัดและมีอยู่น้อยมากนะครับดังนั้นนะทุกคนรีบสมัครกันเข้ามาด่วนเพราะว่าคอร์สเรียนแอร์โซลาร์เซลล์คอร์สนี้นะเต็มเร็วมากครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวในวันนี้นะพี่หมีจะพาพวกเราเนี่ยไปสัมผัสกับบรรยากาศจริงๆของการเรียนคอร์สอบรมแอร์โซลาร์เซลล์กันว่านะครับในคอร์สเรียนคอร์สนี้เนี่ยมีสอนความรู้เรื่องอะไรกันบ้างไปดูคลิปนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้พี่ Mhee Solarcell นะครับก็อยู่กับอาจารย์สามารถนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราอยู่ในคอร์สการฝึกอบรมติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับถูกต้องครับผม
ครับคอร์สนี้ก็เป็นคอร์สของที่บริษัท พี เอ็น Com Smart Solution ซึ่งมีบริษัทในเครือของการไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับผม
ครับผมอาจารย์ครับคอร์สนี้เราสอนเรื่องอะไรบ้างครับ
อ่าข้อนี้เนี่ยครับเราจะมาสอนเรื่องการติดตั้งการยึดแผงนะครับ
ครับ
การออกแบบนะครับจำนวนแผงแล้วก็ วี โอ ซี หลังแผงเพื่อให้ใช้กับอุปกรณ์เครื่องปรับอากาศนะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นโซล่าประยุกต์อะครับผม
ครับ ครับ ครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับผู้เข้าอบรมก็กำลังเรียนรู้ในเรื่องของการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์โดยลงมือปฏิบัติจริงๆ ทุกคนนะครับจะได้ลงมือนะครับ ทดสอบว่านะครับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นั้นเนี่ยมีการติดตั้งยังไง การยึด middle clamp ทำยังไง end clamp ทำยังไงใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
การเจาะนะครับหลังคาชนิดต่างๆนะครับ
L
ทำยังไงใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องครับผม
ครับผมอาจารย์ครับแล้วก็เดี๋ยวสถานีด้านในครับก็จะมีการสอนในเรื่องของการติดตั้งแอร์
ครับ การติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับติดตั้งแบบ
ครับ
fixed speed นะครับเรื่องการ
ครับ
vacuum ทำระบบการบาน flare ดัดท่อนะครับ
ครับ
เชื่อมท่อนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการ เข้า อุปกรณ์ไฟฟ้าในส่วนต่างๆของเครื่องปรับอากาศครับผม
ครับ ครับรวมทั้งเดี๋ยวเราจะสอนในเรื่องของตัวการติดตั้งระบบแอร์โซลาร์เซลล์การเดินสายไฟ พี วี
ถูกต้องครับ
นะครับ ใส่ตรงไหนนะครับ
เข้าตรงไหนวัดตรงไหนนะครับ
ครับผมเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับนะครับตอนนี้นะครับผู้เข้าฝึกอบรมกำลังอยู่ตามสถานีต่างๆครับไปดูกันเลยครับ
ใช่ครับผม
อาจารย์ครับในสถานีนี้คือเราสอนผู้เข้าอบรมเรื่องอะไรครับ
ในสถานีนี้เราจะฝึกสอนผู้อบรมนะครับ
ครับ
ให้มีการการตัด
ครับ
ต่อบานนะครับ ตัดต่อบานท่อแล้วก็เอามาต่อกันแล้วเพื่อจะนำไปเชื่อมประสานท่อให้มาเป็นตัวเดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ หลักสูตรนี้จะมีการอสอนผู้อบรมให้มีการดัดท่อนะครับ
ครับ
แบบ เก้าสิบ แบบ สี่สิบห้านะครับ
ครับ
ตามขนาดท่อต่างๆนะครับ
ครับ
โดยใช้ bender เนี่ยเป็นตัวดัดนะครับ
ครับ ครับ
การเข้ามุมองศานะครับ
ครับ
ทุกอย่างเพื่อให้ผู้เข้าอบรมเนี่ยสามารถดัดท่อไปในทิศทางที่ตัวเองกำหนดและต้องการในการติดตั้งได้
ครับผม อาจารย์สามารถครับสถานีนี้เนี่ยเราสอนในเรื่องอะไรครับ
การสอนตัวนี้เรื่องการประสานท่อนะครับ
ครับ
การประสานท่อคือการเชื่อมท่อนะครับ
ครับ
ทำให้เขม่าเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ
ครับ
การเชื่อมท่อเนี่ยต้องเร็ว อยู่ที่การ ตั้งความแรงของไฟครับ
ครับ
การปรับแก๊ส แอล พี จี กับการปรับออกซิเจนนะครับจะต้องปรับ
ครับ
เท่ากันในปริมาณที่ มีมีปริมาณความร้อนที่พอดีกับไซส์ท่อทองแดงที่เราใช้
ครับ ครับตอนนี้ก็จะมีอาจารย์วิทยากรก็จะสอนนะครับแบบ step by step ให้กับผู้ที่เข้าฝึกอบรมนะครับได้ลงมือปฏิบัติจริงได้เชื่อมท่อแอร์จริงๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ การการเชื่อมท่อแอร์จริงๆก็คือจะมีทั้งเชื่อมทั้งแนวนอนและก็แนวตั้งนะครับความยากง่ายนี่ก็คือจะต่างกันครับแต่แต่เราจะดูว่าลวดเชื่อมที่เราเชื่อมเนี่ยครับมันมันครบมันเต็มไหม
ครับ ครับ ครับ
นะครับมันรั่วซึมไหมครับผม
ครับครับครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติว่ายังมีการรั่วซึมหรือว่าไม่เต็มอยู่เราจะให้เชื่อมใหม่จนกว่าจะเต็มนะครับ
ครับผมครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับผม
อาจารย์ครับสถานีนี้นี่ตอนนี้เราสอนในเรื่องหัวข้ออะไรครับ
หัวข้อนี้ที่เราสอนเนี่ยก็คือเรื่องการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ
ครับ
fixed speed นะครับ
ครับครับ
ขนาด เก้าพัน บี ที ยู
ครับ
เพื่อให้ผู้ที่เข้าอบรมเนี่ยสามารถติดตั้งเองด้วยตัวเองนะครับ
ครับ ครับ
การติดตั้งก็คือหนึ่งนะครับเราจะต้องทำการนะครับดัดท่อเพื่อเข้ากับตัวจุดเชื่อมต่อนะครับทำการแวะเข้าระบบ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ทำการเข้าอ่า ต่อสายไฟในจุดต่อต่างๆทั้ง indoor แล้วก็
ครับ
outdoor
ครับผม
นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะทำการให้ทางผู้อบรมเนี่ยเดินเครื่องนะครับเช็คกระแสวัดน้ำยา
ครับ ครับ ครับ
นะครับพอติดปุ๊บเนี่ยพอหลังจากที่ผู้เข้าอบรมได้เดินเครื่องตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะสอนให้ผู้เข้าอบรมมีการปั๊มน้ำยาเก็บกลับมาเข้าระบบ
อ๋อครับผม
นะครับเพื่อ ไม่ให้ปล่อยน้ำยาทิ้งออกไปในชั้นบรรยากาศนะครับช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ ครับ โอ้ครับผมครับผม
ในการ back กลับน้ำยานะครับ เพื่อรื้อไปติดตั้งใหม่อีกที่หนึ่ง
ครับผมนี่ก็จะทำให้ผู้เรียนนะครับมีทักษะนะครับในการที่จะสามารถไปประกอบอาชีพรับติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์ได้ด้วยตัวเองเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับผม แล้วก็สามารถอาถอดเครื่องปรับอากาศเองนะครับ โดยที่ไม่ไม่ต้องปล่อยสารทำความเย็นน่ะให้ออกสู่ชั้นบรรยากาศด้วยครับผม
ครับ ครับผมครับผม
หลังหลังจากที่เราทำการดัดท่อเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการ run flare เชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อระหว่างตัว
ครับ
indoor แล้วก็ outdoor
ครับ
นะครับ ต่อมาเราก็จะใช้ vacuum นะครับปั๊ม
ครับ
vacuum เนี่ยเพื่อ vacuum ความชื้นออกจากระบบ
ครับ
นะครับ เพื่อเตรียมตัวปล่อยสารทำความเย็นเข้าสู่ระบบคอยล์เย็น
ครับผมครับผม
นะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเช็คเรื่องไฟที่เรา connect เข้ามาเนี่ยถูกต้องไหม
ครับ ครับ
แอล เอ็น โอเคไหม
ครับ
เพื่อทำการเดินเครื่องในขั้นต่อไปครับผม
ครับผมขอบคุณอาจารย์มากครับ อาจารย์ครับสถานีนี้นี่เราสอนผู้เข้าอบรมมาเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับสถานีนี้
สถานีนี้เราจะสอนให้ผู้เข้าอบรมนะครับมีการออกแบบนะครับ
ครับ
มีการออกแบบแผงโซล่านะครับ เพื่อให้ใช้ในปริมาณกับเครื่องปรับอากาศนะครับ
ครับ
ตัวนี้ที่เราจะใช้ สอนผู้เข้าอบรมครับ ก็จะมีบล็อก A
ครับ
นะครับบล็อก A เนี่ยเป็นระบบ ดี ซี to ดี ซี High Volt นะครับ
ครับผม ครับผม
ตัวนี้ก็คือ loss จะน้อยมากครับ
ครับ
ใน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 ระบบนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวที่สองจะเป็นบล็อก B นะครับบล็อก B จะเป็นไฮบริดหรือว่าดี
ครับ ครับ
ซี to เอ ซี
ครับ
นะครับ ตัวนี้ output จะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ นำแผงนะครับ ดีไซน์แผงลงมานะครับต่ออนุกรมแผงลงมาเป็น
ครับ
high volt นะครับ
ครับ ครับ
มาเข้า ที่คัตเอาต์นะครับ คัตเอาต์ตัวนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็คือโยกขึ้นข้างบนเนี่ยจะเป็นบล็อกอ่าบล็อก
ครับ
A นะครับ
ครับ
ลงข้างล่างจะเป็นบล็อก B นะครับ
ครับ
อ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราใช้เนี่ยเดี๋ยวพอผู้อบรมเนี่ยเข้ามาปุ๊บเราก็จะมีการ
ครับ
วัดโวลต์
ครับวัดโวลต์นะ
นะครับ บวกลบถูกไหม
บวกลบอ่าเช็คบวกลบของสาย พี วี ก่อนเข้าตู้ถูกต้องไหมครับ
ครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะให้ผู้อบรมเนี่ยได้วัดกระแสจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เข้าระบบแล้วก็เดินเครื่องจริง ๆเลยนะครับ
ครับ ทุกคนทุกคนครับสถานีนี้นะครับผู้เข้าอบรมเนี่ยจะได้นะครับติดตั้งสายไฟโซลาร์เซลล์เข้าระบบแอร์นะครับไม่ใช่แอร์ธรรมดานะ แอร์โซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ได้เปิดเครื่องนะครับวัดอุณหภูมิวัดโวลต์วัดแอมป์ทุกๆอย่าง set up ก่อนส่งมอบมาให้กับลูกค้าพูดง่ายว่าถ้าเรียนจบคอร์สนี้เนี่ยผู้เข้าอบรมเนี่ยก็สามารถนะครับหนึ่งนะไปนะครับประกอบอาชีพเป็นช่างติดตั้งแอร์โดยเฉพาะแอร์โซลาร์เซลล์ตอนนี้ตลาดกำลังต้องการมากใช่ไหมครับ
ใช่ แอร์โซลาร์เซลล์ครับใช่ครับผมใช่ครับผม
นะครับสองนะครับเปิดร้านจำหน่ายในส่วนของตัว แอร์โซล่าเซลล์ได้ด้วย
มีบล็อกจำหน่ายบล็อก control ก็ได้ครับหรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวต่างๆกับอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ได้
ครับ อาจารย์ก็แสดงว่านะครับนอกจากผู้เข้าอบรมจะได้ความรู้แล้วเนี่ย
ถูกต้องครับ
เราจะได้เรื่องของตัวราคานะครับแล้วก็สินค้าแอร์ด้วยใช่ไหมครับ
ราคา สินค้าแอร์ด้วยครับคือเราจะอยู่ในครอบครัวเดียวกันหมดเลยหลังจากนี้ผู้เข้าอบรมทุกคนก็จะอยู่ในครอบครัวของ
ครับ ครับ
พี เอ Income
ครับ
Solution เลยนะครับมีอะไรสอบถามหรือว่าติดปัญหาอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
นะครับก็จะสามารถที่จะพูดคุยกันในกลุ่มได้
รวมทั้งได้รับสิทธิพิเศษนะครับในการเลือกซื้ออุปกรณ์โซลาร์เซลล์ต่างๆรวมทั้งในส่วนของตัวแอร์โซลาร์เซลล์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อาจารย์ครับแอร์ที่นะครับนำมาสอนในวันนี้นี่เป็นแอร์ยี่ห้ออะไรครับ
ตัวนี้ที่เรานำมาในการทดสอบนะครับในศูนย์ในปฏิบัติการต่างๆจะใช้เป็นแอร์ยี่ห้อทาสกินะครับผมเป็นระบบทั้งอินวอเตอร์และก็
ครับ ครับผม
fixed speed นะครับผม
ครับผมแอร์ทากินี่ก็คือโรงงานอยู่ในเมืองไทย
โรงงานเมืองไทยครับเป็นแอร์ของคนไทยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับทุกคนครับสุดยอดมากครับเอาละครับในวันนี้นะครับพี่ Mhee Solarcell แล้วก็อาจารย์สามารถนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาละครับทุกคนครับทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่พวกเรารอคอยกันแล้วนะครับคอร์สอบรมช่างแอร์โซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติคอร์สนี้นะครับตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะครับข่าวดีก็คือตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่นะจากราคาเต็ม หกพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าทุกคนแจ้งว่าได้รับคำแนะนำมาจากช่อง YouTube พี่ Mhee Solarcell นะครับจะนะครับลดราคาเหลือเพียง สามพันเก้าร้อย บาทต่อท่านเท่านั้นเองครับย้ำนะครับลดราคาเหลือเพียง สามพันเก้าร้อย บาทต่อท่านเท่านั้นเองครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถทักไลน์เข้ามาขอรายละเอียดการเรียนหรือว่ามาขอหลักสูตรนะครับการเรียนรู้ฉบับเต็มได้เลยนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ เอ อี ซี Band นะครับหรือโทรศัพท์มาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ครับสำหรับในวันนี้นะครับพี่ Mhee Solarcell ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ